พีททองเจือ ลั่นมนุษย์ต่างดาวมีจริง หลังคนเห็น ยู เอฟ โอ ย่านราชพฤกษ์อยากขอสามเรื่องถ้าหากได้เจอ กลายเป็นที่พูดถึงมาทันทีนะครับ หลังจากที่คุณพ่อลูกสามพีททองเจือ ผู้ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาว มาเป็นเวลานานมากกว่า สิบ ปี ได้ลงคลิปมีคนเห็น ยู เอฟ โอ ในประเทศไทย พร้อมกับบอกถึงเหตุการณ์ไว้ว่า ยู เอฟ โอ ราชพฤกษ์รัตนาธิเบศร์ขนาดค่อนข้างใหญ่ ไฟค่อยๆติดขึ้นมา แฟนตาซีมาก เจ้าของคลิปแจ้งว่า หลังบ้านบริเวณที่เห็นยาน ไม่มีตึกหรือเสาไฟฟ้าอยู่แถวนั้น สุดยอดขอบคุณคุณดาครับ ใครมีคลิปส่งมาศึกษากันได้ครับล่าสุดพีททองเจือได้เผยมุมมองเรื่อง ยู เอฟ โอ ว่าต่อไปอยากให้จับตามองเรื่องสงครามโลกครั้งที่สามในฝั่งยุโรปสิ่งแวดล้อมของโลกจะเปลี่ยนไปทำให้ภัยพิบัติทวีความรุนแรงถึงขั้นนั้นจะมีสิ่งชีวิตนอกโลกเข้ามาช่วยเหลือเพราะหากโลกเราพังจะทำให้สมดุลจักรวาลเสียหายเขาจึงต้องช่วยเราไว้สิ่งที่ตนศึกษามานับสิบ สิบปีพบว่ามีสมาพันธ์ทางช้างเผือกที่ดูแลกาแล็กซี่ทั้งหมดไม่ได้เป็นชาวดาวดวงใดดวงหนึ่งเพราะพวกเขาไม่ใช้กายเนื้อแบบเราแต่เป็นจิตไม่ต้องกินอาหารหรือกินอาหารสังเคราะห์ทุกวันนี้ผู้คนไม่ได้สนใจว่ามันมีหรือไม่มีจริงไปแล้วเช่นล่าสุดที่มี ยู เอฟ โอ ดวงที่สี่ถูกพบตกในทะเลฝั่งประเทศแคนาดานั้นสื่อต่างประเทศพยายามเสนอข่าวว่าทางการค้นหาไม่เจอแต่ความจริงคือรัฐไม่อยากเปิดเผยยานทั้งหมดที่พบล้วนไม่เจอคนบังคับแต่เขาต้องการลอยเป็นเป้านิ่งเพื่อให้มนุษย์รับรู้ว่าเขามีตัวตนอยู่โดยที่ยานลำแม่ยังลอยอยู่แต่ไม่แสดงตัวสหรัฐอเมริกายังไม่เปิดเผยข้อมูลเพราะเป็นเรื่องละเอียดอ่อนแต่ยืนยันว่าพวกเขาไม่ได้มาทำลายโลกเพราะถ้าจะทำคงทำไปนานแล้วเชื่อว่าภายในปีนี้จะเห็นปรากฏการณ์เกี่ยวกับ ยู เอฟ โอ บ่อยและถี่ขึ้นส่วนประสบการณ์การพบ ยู เอฟ โอ ของตนนั้นล่าสุดยังพบเมื่อ สองถึงสาม สัปดาห์ก่อนที่จังหวัดกาญจนบุรีเขาแวะเวียนเข้ามาบ่อยมนุษย์ต่างดาวมีหลายเผ่าพันธุ์และแฝงตัวกับมนุษย์โลกมานานแล้วแต่ยังไม่มีเผ่าไหนที่จะเข้ามาทำร้ายมนุษย์ซึ่งการปรากฏตัวของพวกเขาในอีกในหนึ่งคือต้องการให้มนุษย์มีสติกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตแม้ไม่มีวันที่โลกจะแตกได้แต่เหตุเลวร้ายที่สุดคงเป็นอย่างยุคน้ำแข็งถ้าได้เจอมนุษย์ต่างดาวอยากขอสามเรื่อง หนึ่ง ยาที่รักษาได้ทุกโรค สอง อยากให้เขาสนับสนุนเรื่องพลังงานไม่ต้องไปใช้น้ำมันหรือแก๊สอีกต่อไปและ สาม อยากให้พวกเขาให้ข้อมูลเกี่ยวกับอาหารทำให้เราไม่ต้องต่อสู้ใช้ชีวิตทำงานเพื่อซื้อน้ำมันและอาหารชีวิตจะได้มีความสุขและสงบมากขึ้น